วัยรุ่นพันโบมาจัดคันนี้ไปค่ะสำหรับคันนี้เป็น ฮอนด้า City 1.0 SV Turbo นะคะเป็นตัวรองท็อป แฮชแบ็ก 5 ประตูนั่นเองค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะอยากได้รถใช้งานราคาไม่หนักมากผ่อนสบายๆ มาเอาคันนี้ไปได้เลยนะคะคันนี้ราคาอยู่แค่ 499,000 บาท ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ได้รถปี 21 เลขไมล์ 120,000 โลค่ะ มาค่ะ เดี๋ยววันนี้พาชมรอบคันเลยนะคะสีขาวสวยๆ แบบนี้มีออปชันอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวรองท็อปแบบนี้นะคะคันนี้นะคะฝากระโปรงเดิมโรงงานค่ะเหลี่ยมสันคมชัดเลยนะคะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินหลักยิ้มเลยนะคะ ไฟหน้าค่ะ โคมสวยโคมใสไม่แตกไม่ร้าวได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวมีไฟ daytime running light มาให้ครบแบบนี้แล้วนะคะ กระจังด้านหน้านะคะ ได้เป็นสีโครเมียมค่ะ ตัดด้วยสีดำรังผึ้งแบบนี้นะคะ สวยเลยนะคะพี่ๆคะ มากันต่อค่ะสำหรับตัวล้อค่ะคันนี้ได้เป็นล้อ two-tone ปัดเงานะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นขอบ 15 นะคะ สภาพสวยนะพี่ๆดูได้เลยนะ เป็นตัดกับสีตัวรถแบบนี้เลย แล้วคันนี้นะจริง ๆ มันหลุดจองมานั่นเองนะคะพี่ๆคะคันนี้นะผ่านการตรวจรถจากบริษัทชั้นนำอย่าง Good Inspection มาเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้โครงสร้าง 5 ดาวเลยนะ มาต่อค่ะสำหรับตัวกระจกหูช้างหรือว่ากระจกมองข้างนั่นเองนะคะได้เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลย ตัดด้วยสีดำด้านล่างมีไฟเลี้ยวที่ปลายกระจกนะคะ แล้วคันนี้นะได้เป็นระบบพับปรับไฟฟ้าค่ะ มาเลยนะคะ มือเปิดค่ะ ได้เป็นสีโครเมียมนะคะคันนี้ได้เป็นระบบ smart keyless เรียบร้อยนะอยากไปดูภายในกัน นะคะ ภายในสำหรับ Honda City ตัวนี้นะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำสภาพตึงๆ ไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะ แต่งด้วยตะเข็บสีขาวแบบนี้เลย คอนโซลด้านหน้าค่ะ เป็นคอนโซลกว้างๆสีดำนะคะ บุ soft touch นะคะ ลักษณะแบบบุนิ่มๆแบบนี้นะคะ หุ้มหนังนะคะ แล้วก็ตะเข็บเป็นสีขาวนะ สวยนะคะอ่ะชมโครงสร้างกันค่ะ กระดูกงูค่ะ อยู่ในสภาพเดิมโรงงานเลย สภาพสมบูรณ์สวยแบบนี้นะคะ เม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆ ยางเหนียวแกะแทบไม่ออกเลยพี่ๆขา ไปมาดูกันต่อค่ะสำหรับตัวหัวน็อตเนาะไม่มีแกะนะคะ ไม่มีขยับไม่มีไขเลยนะคะพี่ๆคะแล้วก็คันนี้นะนี่แผ่นเพจครบๆค่ะ ไปค่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกัน สำหรับภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันกับด้านหน้าเนาะเบาะตึงไม่เหี่ยวไม่ย่นไม่แตกไม่ร้าวนะคะสำหรับตัวเบาะคันนี้นะคะรองรับคาร์ซีทเรียบร้อยแล้วท่านไหนมีเด็กนะคะ มีลูกมีหลานนะยังคันนี้นั่งได้สบาย แล้วข้อดีของ Honda City นะคะค่อนข้างกว้าง legroom พี่ดูเลยนะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ ผู้สูงอายุนั่งได้นะคะเด็กเล็กๆต้องการใช้พื้นที่คันนี้นั่งได้เลยนะคะเอามาค่ะสำหรับด้านท้ายค่ะมากันต่อเลยด้านท้ายนะคะอันดับแรกเลยด้านบนมีครีบฉลามให้เรียบร้อยไฟเบรกจุดที่3มีครบนะคะกระจกบานท้ายได้เป็นกระจกเดิมโรงงานนะคะนี่เป็น ฮอนด้า เดิมแบบนี้เลยแล้วเส้นไล่ฟ้าอยู่ในสภาพเดิมสภาพสวยนะคะมีที่ปัดน้ำฝนนะคะแล้วคันนี้ไฟท้ายได้เป็นไฟท้าย LED ค่ะ มีกล้องมองหลังพร้อมเส้นกะระยะให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวชมกัน เปิดฝาท้ายขึ้นเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านท้ายนะคะอยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพสวยนะคะเบาะด้านท้ายนะคะเบาะตอนที่2นะจริงๆแล้วสามารถพับนะคะ ดึงตรงนี้นะ แล้วก็ดันเบาะลงไปนะคะ ขออภัยนะเดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะนี่เลย ดันเบาะลงไปแบบนี้นะคะทั้ง2เบาะเลยนะเบาะนี้ก็สามารถทำได้นะคะพับแล้วก็ทำสามารถเป็นที่เก็บของได้เลยจุของได้เยอะมากๆข้อดีของแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ ฝาท้ายได้เป็นเดิมแท้เลยนะคะหัวน็อตนะไม่มีขยับไม่มีแกะนะไม่ได้ขายเลยนะคะพี่ๆดูได้เลย โครงสร้างเดิมแท้ทั้งคันนะและเดี๋ยวมาดูกันต่อ นะคะอุปกรณ์เปลี่ยนยางมีให้ครบชุดนะคะ พี่ๆแล้วก็มียางอยู่ด้านล่างนะขออนุญาตไม่เปิดนะคะ ยกไม่ไหว มีมือเดียวนะคะไปเดี๋ยวไปดูกันภายในกันนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ นี่เลยสำหรับภายในนะคะถ้าพับเบาะลงแล้วนะจะได้รถกว้างๆไปนั่งเลยไปใช้งานนะคะเบาะกว้างมากๆเลย ข้อดีของแฮชแบ็กคือตัวนี้นั่นเองนะคะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันสำหรับตัว คนขับนะคะ สำหรับฝั่งคนขับเลย ขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนเลยอันดับแรกนะขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะ ร้อนมากด้านนอกนะคะอ่ะมาค่ะมาดูกันเลยนะหน้าปัดเรือนไมล์ค่ะเลขไมล์อยู่ที่ 120,000 โลเท่านั้นนะคะนี่พวงมาลัยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนิดนึง พวงมาลัยค่ะได้เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ3ก้านดีไซน์สปอร์ตนะคะรับสายโทรเข้าโทรออกเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะหน้าจอกลางได้เป็นระบบทัชสกรีนนะคะคันนี้นะขออนุญาตใส่เกียร์ถอยหลังให้ชม นะคะจะมีกล้องหลังพร้อมเส้นกะระยะให้แบบนี้เลยนะคะแล้วคันนี้นะคะได้เป็นแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมืออยู่ด้านล่างตรงนี้นะคะ ด้านบนมีกระจก มองหลังนะคะมีไฟเปิดปิดได้ใช้งานได้ตามปกติเลยนะและเดี๋ยวเราไปกันต่อนะคะที่ฝั่งนี้บ้าง แผงประตูฝั่งคนขับค่ะได้เป็นกระจกไฟฟ้า4บานออโต้ฝั่งคนขับนะคะมีตัวล็อกกระจกระบบเซ็นทรัลล็อกแล้วก็จอยสติ๊กเปิดปิดกระจกมองข้างหรือกระจกหูช้างนั่นเองเนาะและเดี๋ยวเราไปกันต่อที่โครงสร้างนะคะฝั่งคนขับเนาะมาเลยแล้วก็จะพาไปชม เครื่องยนต์ต่อเลยนะคะไป นะคะขออนุญาตดับเครื่องก่อน นะคะมา โครงสร้างค่ะฝั่งคนขับค่ะได้กระดูกงูเดิมโรงงานนะคะสภาพสวยแบบนี้เลยนะพี่ไม่บิดไม่เบี้ยวไม่คดไม่งอเม็ดดอทเม็ดอาร์คชัดๆแน่นๆแบบนี้นะคะนี่เลยหัวน็อตไม่มีแกะนะไม่มีขยับไม่มีไขสติกเกอร์ลมยางสติกเกอร์มอกครบแบบนี้เลย นะปะเดี๋ยวไปดูกันตรงเครื่องยนต์ต่อเลยนะคะ เปิดฝากระโปรงขึ้นเรียบร้อยนะคะเครื่องยนต์อยู่ในสภาพสมบูรณ์สภาพเดิมแบบนี้ได้เป็นเครื่องยนต์เดิมโรงงานนะคะแบตเตอรี่ครบนะคะจุด mark สีเดิมโรงงานนะคะมีแน่นๆแบบนี้พี่ๆดูได้เลยสำหรับคานฝั่งนี้นะคะ ดูตามหัวน็อตนะหัวหมุดได้หมดเลยนะไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยทั้งนั้นนะคะพี่ๆขาไม่ว่าจะเป็นฝั่งนู้นฝั่งนี้นะฝากระโปรงเดิมโรงงานฉนวนกันความร้อนครบนะคะสติกเกอร์บาร์โค้ดจริงๆมีอยู่ตรงนี้นะแต่มันลอกหมดแล้วนะสำหรับพี่ๆท่านไหนสนใจ Honda City Hatchback 1.0 SV Turbo ตัวรองท็อปคันนี้นะวัยรุ่นบันโบนั่นเองนะพี่ๆนะคันนี้ราคา 499,000 บาทได้รถปี 21 เลขไมล์ 120,000 โลเท่านั้นนะคะพี่ๆผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ 8,000 กว่าบาทนะติดต่อสอบถามแอร์ได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะคะ 0646622996 ค่ะ